สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการแปลงไฟล์ Word นะครับ ไปเป็นไฟล์ของ Google Form นะครับ หรือว่า Google เอกสารนั่นเอง เพื่อที่จะทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับ การเตรียมไฟล์ Word นะครับ แบบทดสอบออนไลน์นะครับ จะถูกเตรียมด้วยการพิมพ์โจทย์นะครับ พิมพ์ตัวเลือกนะครับ แทรกรูปภาพไปที่ตัว Microsoft Word นะครับ แต่เลขข้อนะครับ เราจะไม่ใส่เลขข้อ ตัวเลือกเราจะไม่ใส่กขคงนะครับ ในส่วนของตัวเลือกนั้น ให้เราทำเป็น bullet นะครับ bullet ก็คือหัวข้อที่เป็นลักษณะแบบจุดวงกลมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เรามาลองทำดูครับ ตัวเลือกในข้ออินเทอร์เน็ตคืออะไรนะครับ เราก็จะคลุมนะครับ แล้วก็เลือกที่ bullet นะครับ มันก็จะเป็น bullet ให้โดยอัตโนมัตินะครับ จากนั้นนะครับให้เราบันทึกไฟล์ Word นะครับ และเข้าสู่ Gmail เพื่อที่จะเปิด Google Drive นะครับ อัปโหลดไฟล์ Word เมื่อสักครู่นี้นะครับ เข้าสู่ Google Drive และเปิดไฟล์นะครับ มันจะเป็นการเปิดเข้าสู่ Google เอกสารให้โดยอัตโนมัติ แต่นะครับ แต่สังเกตว่านามสกุลที่เปิดออกมานี้ยังเป็นจุด docx อยู่นะครับ มันจะยังใช้ไม่ได้นะครับ เราจึงต้องทำการบันทึกใหม่นะครับ ให้บันทึกเป็นนะครับ ไฟล์ Google เอกสารจริงๆซะก่อนนะครับ Save as Google Docs ทีนี้จุด docx นะครับ ข้างบนจะหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นไฟล์เอกสารของ Google Docs อย่างแท้จริงนะครับ จากนั้นทำอย่างไรต่อ ไปที่ส่วนเสริมนะครับ หรือเมนู Add-on นั่นเอง แล้วก็ไปจัดการส่วนเสริมนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลดส่วนเสริมนี้มาใช้ ส่วนเสริมนี้มีชื่อว่า Form Builder for Doc นะครับ Form Builder for Doc นะครับ เรา search ลงไปที่ช่องค้นหานะครับ มันก็จะมีแอป Form Builder for Doc ขึ้นมานะครับ ก็จะปรากฏแอป Form Builder for Doc ขึ้นมาให้เราทำการติดตั้งส่วนเสริมนี้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะกลับไปที่เมนูส่วนเสริมอีกครั้งหนึ่ง Form Builder for Doc นะครับ กดที่ Start จะขึ้น Select Pattern นะครับ ให้เลือก Full Document นะครับ แล้วกดปุ่ม Get จะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เป็นแถบของ Name Type Action นะครับ ในส่วนของ Name นะครับ ก็คือหัวข้อโจทย์นะครับ หรือว่ารูปภาพนั่นเอง Type ก็คือชนิดของการตอบนะครับ จะเป็นคำถามแบบสั้น เป็น Multiple Choice หรือรูปภาพนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับสำหรับรูปภาพเนี่ย เราจะต้องมาตั้งค่าลิงก์ของรูปภาพเพื่อที่จะโหลดใน Google Form ให้ได้นะครับ กดไปที่ฟันเฟืองของการตั้งค่าของรูปภาพที่เราต้องการ กำหนด ยู อาร์ แอล นะครับ ส่วน ยู อาร์ แอล นี้เราได้ทำการบันทึกเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ แล้วจึงนำมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะใส่ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพแต่ละรูปนะครับ ให้ครบนะครับ ในที่นี้มี สาม ภาพนะครับ ก็คือภาพคอมพิวเตอร์ ภาพแรม แล้วก็ภาพเมาส์นะครับ เราใส่ลิงก์ให้ครบทั้ง สาม ภาพนะครับ อันนี้เหลือภาพสุดท้ายนะครับ ที่เป็นภาพของเมาส์นะครับ ก็ตั้งค่านะครับ แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล ของภาพเมาส์ลงไปนะครับ กดบันทึกหรือเซฟนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านล่างตรงฟอร์มนะครับ ให้เรากดปุ่ม Create นะครับ พร้อมกับตั้งชื่อไฟล์ Google Form ที่เราต้องการ และกดเครื่องหมายถูกนะครับ หลังจากนั้นก่อนที่จะ Import ครับ เรามาเช็คดูว่าเราต้องการสุ่มตัวเลือกสลับข้อไหมนะครับ มันจะมีออปชันให้เราติ๊กเป็นเครื่องหมายด้านบนนะครับ สีชมพู สาม เครื่องหมายนะครับ หลังจากนั้น เรามาดูว่า make selection question as เราจะกดตอนนี้ก็ได้นะครับ และที่การกด import selected นะครับ เพื่อที่จะ import ไฟล์นะครับของ Google เอกสารเนี่ยไปสู่ Google Form เสร็จแล้วนะครับ Click to open the form นะครับ ก็จะเข้าสู่ Google Form นะครับ ให้เรามาตั้งค่านะครับ ที่ General เราจะต้องการรวบรวมอีเมลไหมนะครับ การกำหนดจำนวนครั้งที่ต้องการให้ทำแบบทดสอบนี้นะครับ หนึ่งครั้งหรือไม่นะครับ ส่วนของการนำเสนอนะครับ จะแสดงความคืบหน้าหรือไม่นะครับ จะทำการสลับคำถามหรือไม่นะครับ ในส่วนของ confirmation message นะครับ เราสามารถกำหนดหรือตั้งได้เองนะครับ ในส่วนของแบบทดสอบนะครับ เราต้องเลือก make this a quiz นะครับ เพื่อที่จะทำฟอร์มนี้ให้เป็นแบบทดสอบ พร้อมกับไม่เฉลยนะครับ correct answer หรือว่าไม่บอกข้อที่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่าเราบอกคะแนนอย่างเดียวเท่านั้นครับ จากนั้นเราก็มาทำการเฉลยในส่วนที่เป็นของแต่ละข้อนะครับ และใส่คะแนนด้วยนะครับเราต้องเฉลยให้ครบนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมใส่คะแนนเป็นอันขาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาส่งฟอร์มนะครับ การส่งฟอร์มจะมีอยู่ สาม รูปแบบคือการส่งอีเมล การส่งเป็นลิงก์นะครับ แล้วก็การฝังสู่เว็บไซต์นะครับ ที่เราต้องการที่จะไปฝังนะครับ ก็มี สาม แบบนะครับ อีเมลเราก็ส่งเป็นอีเมลนะครับ ถ้าเป็นลิงก์เราก็ส่งเป็นลิงก์ ถ้าฝังเราก็ฝังไปที่เว็บไซต์ที่ต้องการ จากนั้นเราก็มาตรวจสอบผลนะครับว่ามันถูกต้องไหมนะครับ เมื่อถูกต้องแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไฟล์นะครับ Google Form ตรงนี้ที่เป็นแบบทดสอบเนี่ยนำไปใช้งานได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ